ราะเราก็อยากให้คนไข้จากไปแบบ ด้วยดี มีอะไรที่ไม่ค้างคาใจ อ้องไม่ได้เคยได้เรียน palliative care แต่อ้องรู้ว่าอ้องต้องทำแบบเนี้ย แล้วก็โทรไปโทรไปครั้งแรกเลยเนี่ย ฮัลโหลหนูเป็นพยาบาลนะคะจากบำราศเนี่ยพอดีบอกชื่อคุณลุงไปแล้วลุงป่วยหนักนะอะไรเงี้ยอ๋อไม่ต้อง พูดถึงตานี้ให้ได้ยินเลยนะว่าให้มันตายไปเลย วางหูโทรศัพท์โครม จะสำเร็จไหมเนี่ยคิดอีกที พอไปดูหน้าลุงพยายามใหม่ ป้าคะคุณลุงไม่สบายมากนะคะลุงก็อยากขอโทษป้า ลุงขอโทษทำไมมันอะเยอะแยะมากมายเขาก็พลางหูที่เขาทำกับป้ามาเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ย ยังไงก็ไม่อภัยมันหรอก ต้องโทรมาแล้วนะวางหูโทรศัพท์โครมอ้องคิดว่าการที่ป้าเล่าอะไรให้เราฟังเนี่ยคุยกับเรามากขึ้นอะ จากวันแรกไม่คุยอะไรเลยอะคือแสดงว่าป้าสื่อให้เรารู้ว่าที่ป้าโกรธเนี่ยเพราะเรื่องอะไร หนูก็พยายามใหม่เอาพยายามใหม่โทรไปป้านะ หนูรู้เหมือนกันนะว่าป้าเป็นห่วงลุงนะลึกๆอ่ะ ใครบอกคุณระหว่างนี้ฉันไม่ห่วงมันหรอก นะถ้าป้าคิดได้แล้วลุงเกิดเสียชีวิตแล้วล่ะ ลุงไปอยู่ในหลุมแล้วนะ ป้าจะไม่เห็นหน้าลุงก็ยังไม่ขอโทษหนูว่าถ้าป้ามาเจอลุงแล้วลุง หนูว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ดีๆนะอะไรอย่างเงี้ยป้าหนูก็ฝากป้าคิดนึงนะคะอยู่โรงพยาบาลบำราศนะคะตึกเจ็ดชั้นสามแล้วก็ว่าไปนะ อ้องว่าป้าไม่วางหูอ้องนะแค่นี้ใช่ไหมคุณพยาบาล ไม่กระแทกหูแบบครั้งก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็วางออกไปดีขึ้นเราต้องพยายามอีกหมดค่าโทรศัพท์เท่าไหร่ไม่เป็นไรเพราะลุงยังคอยความหวังอยู่อะไรอย่างเงี้ยลุงก็สอบถามอยู่เรื่อยนะ ว่าเป็นยังไงหนูก็ต้องโกหกอ้องบอกน้องที่ตึกเลยว่าอ้องนับถือศีลข้อสี่พระพุทธเจ้าไม่ได้เพราะอ้องต้องโกหกบางทีอ้องต้องโกหกเพื่อช่วยเหลือคนอ้องจะนับถือข้อศีลข้อนี้ไม่ได้ ครั้งที่สุดท้ายอ้องก็โทรไปแล้วก็พูดป้าก็พูดดีขึ้นมาบ้างแล้ว ป้าแค่นี้นะคะหวังว่าคงได้เจอกัน หมดไปเป็นร้อยแล้วโทรศัพท์ป้ายังไม่ตกลงมีอยู่วันอ้องขึ้นเวรบ่าย อ้องทำกิจกรรมเสร็จได้ยินเสียงบอกว่าพยาบาลที่ชื่อพุทธิพรขึ้นเวรหรือเปล่าอยู่ไหมหัวหูกระดิกเลยนะคะเพราะเสียงเป็นคนวัยอายุพอสมควร <laughs> ก็หันไปมองแต่เราไม่รู้เป็นป้า เขาก็พูดชื่อลุงไอ้เนี่ยอยู่เตียงไหนแล้วก็ แล้วก็บอกป้าป้ามานี่ เราต้องเจรจาไกล่เกลี่ยก่อนลากเพราะว่าเดี๋ยวเกิดลุงได้ยินใช่ไหมลุงหลับอยู่แต่เผื่อลุงได้ยินน่ะ ก็ลากมาคุยแล้วก็ชี้ให้ดูว่าเตียงนี้นะป้าเห็นไหม ลุงก็น่าสงสารอ๋อลุงเขารู้ว่าลุงผิด ลุงบอกหนูเอง ทุกคนไม่ต้องการยกเว้นป้าคนเดียวที่ลุงอยากจะขอโทษลุงก็นอนตายตาหลับ เอ้าทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะหน้าตาเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย หนูก็รู้ว่าป้าเนี่ยแกมองลุงเนี่ย ต้องคิดอะไรสักอย่างแล้วล่ะ นะป้านะถ้ายังไงถ้าเกิดหนูพาป้าไปหาลุงนะ ป้าคุยกับลุงดีๆนะอะไรอย่างเงี้ย ป้าอยู่ในห้องหนูก็ไปคุยกับลุง เจรจาไกล่เกลี่ยคนต่อไปลุงลุงจะดีใจไหม ถ้าเกิดป้ามาหาลุงอ่ะและลุงยังได้พูดคำขอโทษอ่ะโอ้ย ตายพรุ่งนี้ก็หลับสบายแล้วเขาก็ว่าอย่างนี้นะไม่ได้ห่วงอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ย แน่ใจนะ แล้วถ้าป้ามาคุยดีๆนะอย่าทะเลาะกันนะอย่างเงี้ยลุงไม่ทะเลาะกับเขาหรอกเพราะลุงผิดลุงรู้เอ่อป้าเขาจะมาเหรอคุณเอ่อหนูบอกว่าอย่างเงี้ยบอกอ๋อจะหนูจะพยายามนะลุงนะอ่าแต่จะให้เซอร์ไพรส์ให้เซอร์ไพรส์ลุงก็ก็นอนทับตาพอเสร็จอ้องก็จูงป้าไป แล้วก็สะกิดลุงเพราะลุงจะหลับอยู่เรื่อย ลุงก็ได้มอร์ฟีนนะฮะ แก้ปวด ทีนี้หนูก็เอาลุงมือลุงดูซิใครมา เราเอาลุงมือลุงกับมือป้ามาจับกัน คือเหมือนจังงังอ่ะอาจารย์เหมือนจังงังบอกว่าแบบไม่รู้จะพูดอะไรแต่พอพูดออกมาพูดพร้อมๆกันลุงก็บอกว่าฉันขอโทษป้าก็บอกว่าฉันก็ขอโทษ ที่ไม่ได้ดูแลที่ทิ้งเธอไป เราก็ไม่คิดลุงเนี่ยเราได้ยินอยู่เรื่อยแต่ป้านี่ไม่คิดว่าคำนี้เป็นคำที่พิเศษสำหรับอ้องมากเลยอ่ะ เราก็ปล่อยให้แบบ เขาจูจีกันสองคนคุยเรื่องในใจเราก็ถอยออกมาตั้งแต่วันนั้นป้าไม่ยอมกลับ ป้านอนเฝ้าจนกระทั่งลุงเดส ข้างเตียงตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง ก่อนจะเสียชีวิตเนี่ยลุงยังพูดได้ลุงบอกให้ป้ามาตามหนูไป ลุงบอกว่า หนูลุงมีอะไรจะบอก บอกลุงมีอะไรบอกหนูเหรอ บอกว่าลุงขอบคุณนะ ที่ช่วยให้ลุงอ่ะได้ขอโทษป้า แต่หนูรู้ไหมลุงอยากจะบอกหนูว่าหนูว่าเป็นโซ่ข้อกลาง ป้าก็เลยบอกว่าไม่ใช่โซ่ข้อกลางหรอก อ้องอ่ะเป็นโซ่ทองคล้องใจ อาจารย์คำนี้มันเป็นอะไรคำที่หนูคิดถึงเลยว่าหนูอยู่ตรงกลางแล้วมีป้ากับลุงมาเกี่ยวหนูรู้สึกว่าเออเป็นคำที่ดีนะคะ